กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อนะครับ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับหลายพื้นที่ด้วยกันแต่ไปเริ่มต้นกันที่ในพื้นที่กรุงเทพก่อนนะครับ
ครับ
ตามสถานที่สำคัญต่างๆนะครับ อย่างที่วัดพระแก้วและก็วัดโพ ตอนนี้ถือว่ายังเป็นสถานที่ที่ นักท่องเที่ยวนิยมไปนะครับ เพราะว่าคึกคักมาก และจากการที่ทีมข่าว เอ็น บี ที ของเราลงไปสำรวจไปดูบรรยากาศนะครับ ก็พบว่านักท่องเที่ยวจีนตอนนี้เนี่ยยังมีจำนวนไม่มากนักนะครับ เช่นเดียวกันกับที่ถนนข้าวสารที่ส่วนใหญ่นะครับยังเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปครับ โดยวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันพระนะครับแล้วก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วย ก็ทำให้พุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะชาวไทยเข้าวัดทำบุญ กราบไหว้ขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอย่างคึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้า รวมทั้งนะยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก โดยเป็นการเดินทางท่องเที่ยวแบบครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่ และกลุ่มทัวร์ที่มีไกด์นำเที่ยว ซึ่งจากที่สังเกตนะครับนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมีนะแต่ไม่เยอะ แม้ว่ารัฐบาลจีนจะอนุญาตให้ประชาชนของตนเองเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ
ขยับใกล้ๆวัดพระแก้วนะแต่เป็นอาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะจากการทำบุญก็ไปรื่นเริงบันเทิงกันซะหน่อยนะที่ย่านข้าวสารเป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญของชาวต่างชาติเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังเป็นชาวยุโรปมากกว่าเอเชีย
ครับ
บรรยากาศโดยรวมเองที่ข้าวสารเริ่มมีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศเข้ามามากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีขณะที่ร้านค้าต่างๆเองตลอดเส้นทางเนี่ยก็กลับมาเปิดให้บริการกันมากขึ้นนะครับ
เริ่มดีขึ้นนิดนึงอะค่ะแต่ว่า
คือก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เงียบนะเงียบใช่ค่ะตกมาเดือนนี้ก็โอเคนิดนึงแต่ก็ไม่มากแต่ก็ยังดี <chuckles> ค่ะ
แล้วคน นักท่องเที่ยวกลุ่มไหนนะคะตอนนี้ที่เห็นเข้ามากันอยู่
ยุโรปจะเยอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่ง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จีนก็จีนก็ ก็มีรู้สึกว่าหนาตาขึ้นนิดนึง
นะคะ
ก็เริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝรั่งก็มาเที่ยวเยอะอยู่นะครับ
อืม
ก็ได้เรื่อยๆอยู่ครับช่วงนี้ ก็ประมาณหกโมง หกโมงทุ่มหนึ่งนี่แหละครับนักท่องเที่ยวเยอะ
ก็เริ่มเยอะแล้ว
ครับผม
แล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนคะที่ที่เห็น
เอ่อส่วนมากก็จะเป็นพวก
เป็น ยุโรปฝรั่ง
พวกฝรั่งนะครับผม
อืมแบบคนจีนไต้หวันอะไรเงี้ยเราเริ่มเห็นบ้างยังคะ
ก็มีบ้างอยู่นะครับ จีนฝรั่งเกาหลีอะไรพวกนี้ก็มีครับ
แบบ